สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ศาลากลางสมุทรปราการค่ะ เราเดินไอ้นี่นะ จากศาลากลางสมุทรปราการนะคะ เรา โอ้ยนี่ เรือเดินทะเล ไม่รู้จะพูดถึงอะไรก่อนเลยอะค่ะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้นะคือศาลากลางสมุทรปราการค่ะ นะ แล้วก็คือนี่เราเดินบันไดขึ้นมาเลย เนี่ยเดินบันไดขึ้นมาเลยนะคะ จากตรงเนี้ย คือตื่นเต้นมากเมื่อกี้เลยไม่ได้ถ่ายบันไดให้เพื่อนดูก่อน จากศาลากลางขึ้นมานะคะ เราเดินขึ้นบันไดมา แล้วนี่มาชมวิวมุมสูงค่ะ อันนี้เป็น skywalk อันใหม่นะ เปิดแล้วค่ะ ว้าว เรือเดินสมุทรลำเบิ่มเลย สวยไหมคะทุกคน นี่ลองดูนะคะ อันนี้เป็น skywalk อันใหม่นะคะ นู่นเห็นเรียบๆเมื่อกี้รถไฟฟ้าวิ่ง อันนี้ skywalk อันใหม่เปิดแล้วนะคะ ที่จะเชื่อมต่อกับ หอชมเมืองอะค่ะ นะ ถ่ายให้เพื่อนดูรอบๆเลย ปกติเนี่ยเราจะชม แม่น้ำได้ คือเราก็ต้องไปอยู่ตรง ข้างล่าง วันนี้เราชมวิวมุมสูงเลย อุ้ยนี่เรือพ่วง ทำไมดูตื่นเต้นเหมือนไม่ใช่คนปากน้ำเลยอะค่ะ แต่เป็นคนปากน้ำนะ สวยไหมคะ เรือเดินสมุทรลำเบิ่มเลย อ้อมด้วยเมฆดำๆ นอกจากเรือเดินสมุทรลำเบิ่มเลยจะมีเหมือนเป็นเรือตรวจการเนาะวิ่งเข้ามาที่ฝั่งนะคะ สวยงามมาก มาเที่ยวกันที่นี่นะ skywalk จาก BTS ปากน้ำนะคะ เชื่อมต่อมาหอชมเมือง เชื่อมต่อมาที่ ตรงนี้ค่ะศาลากลางสมุทรปราการ แล้วก็ไปลงตรงหน้ากรมที่ดินได้อีก มีทางลงหลายทางค่ะ โอ้ยสวยมาก อันนี้เป็นเรือพ่วงนะคะ ดูพ่วงเขาซะก่อนนะคะ คือเรือที่พ่วงลำแค่นี้แหละ แต่ดูนะคะ ดูสิ่งที่เขาพ่วงมานะคะ นี่ค่ะ สิ่งที่เขาพ่วงมา นับได้1 2 3 4เนาะ เขาพ่วงอะไรมาฮะ เกลือหรือทราย น่าจะเป็นทรายค่ะ แล้วก็มาขึ้นท่าแถวแถวเนี้ย โห Amazing มากเลยอ่ะ เห็นไหมเพื่อนดูสิฮะ นะคะ ไอ้ลำที่พ่วงก็ ไม่อยากจะไหวเลยนะคะ ลำใหญ่เรือเดินสมุทรไปนู่นแล้วนะคะ ขึ้นมาเนี่ย จะพาไปไหน พาเพื่อนๆดูรอบๆอีกรอบหนึ่งนะคะ อันนี้เราดูวิวมุมสูงนะ โหสวยมาก เพื่อนเห็นเรือไกลๆนู่นไหมคะลำนี้คือเรือข้ามฟากนะคะจากตลาดปากน้ำ จะไปพระสมุทรเจดีย์ค่ะตรงนี้นะคะทางด้านนู้นจะเป็นตลาดปากน้ำและเรือนั่นคือเป็นเรือข้ามฟากนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะไปขึ้นที่ พระสมุทรเจดีย์ตรงนู้นนะคะที่มี ยอดเจดีย์อยู่มีเรือลำใหญ่บังอยู่ มาเที่ยวกันดูนะคะ skywalk อันใหม่เปิดแล้วค่ะ